พี่น้อง พี่น้องจ๋า
ไปไปคือไปเตรียมเห็ดกินแล้วจังไป ไป เอาข้าวโตกเอาพวงมาเลย ไปเห็ดน้ำลูกบ่กินบ่ เอาบ่กินแล้วโดด
ไปยักทง
สองสบายดีพี่น้อง
เขาเก่งสุดยอด
ไปเกี่ยวข้าวมือเดียวได้สองถง
อย่าเห็ดนะทุ่ม <laughs> มึงจะสูเนี่ยความพอยังไงพอยังไงอย่าไปอีกเหรอ
โดยโดย โอ้ยยังเหรอวะ
ได้หอบกระปุนมาพร้อม
โอ้
บ่รูปนะสูบ่ให้รูปนะพอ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 
ข้าวปุ้นในของกินแม่ข้าวปุ้น35 โล เหลือเป็น10เหลือประมาณ10
จำยากใช่ปะ
แล้วสิจ้างคนอะไรยีดอกมาอื่นไปยีบอกสุ
จ้างคนหยัง
จ้างคนมัดคน
พี่น้อง
ไปจ้างซุยเลย
ได้ข้าวปุ้นมาพร้อม
เอาไปกินข้าว
เอ็ดกินสุก
กินข้าวปุ้น บ่แม่นตัวนี้นะ โอเค
หอบข้าวปุ้นมาจากคนเช้าสวย
เอาที่แล้ว
ไอ้กล้องป้า ความป้าของกิน
มาแม่เห็ดหายมา
แล้วไม่กี่เดือน
แม่เอาแค่
เลยมาแม่เห็ดหายมา
ใช้กี่เดือนตัวก่อน
มานี่แม่ อ่ะทูย่านะแม่ลูก
ตอน
อีนั่งลง
ไปยังมา โอ้จ้ะ
มึงรู้ไปนั่งนั่งสมข้าวเดียวมึงกับมาหลับกูยังไปข้าวเดียวยุงกินแล้วนี่
สกอตเล็กนะแมว เจ้าตัวไรพระเจ้าตัวไร สิเฮ็ดหายสิเฮ็ดหายพระเจ้าตัวไร
ไปก็ชอบไปสู น้ำยังหลับ
ปลา
ไปเห็ดน้ำ
เปื่อย
จากไผเห็ดบ่ได้อยู่เบิ่งไผเห็ด
แม่เอาพ่อกันเลยพ่อ
บ่ได้อยู่เบิ่งคนเห็ด ขึ้นมาแล้วแล้วบ่แล้ว
คือไหวแท้ คือไหวแต่ทุแล้วจักโมง
ลงบ่ายโมง เอามาเห็ด
เอาเห็ดน้ำข้าวปุ้นนี่อยู่ไสเห็ด
เอาไปคือ
บอกเลยว่าเดี๋ยวคงอีทุแล้วจักโมง
เล่นในห้องก่อน
10 โมงครึ่ง
ป้า10 โมงครึ่งแล้ว
มันสิข้ามแล้ว
ไปขึ้นแล้วว่าให้น้ำข้าวปุ้นกับ10 โมงครึ่งกันแล้วเลย
ขึ้นมากับถาบางคน
เมื่อจะเอาเมื่อจะไปเอา
อืม
เดี๋ยวพาไปเอา
แม่ใส่น้ำในห้องก่อนแม่ เราอยากเล่นคำก่อน เราอยากเข้าจะไปหา
อ่ะ
ป้าถูแล้วแต่10 โมงครึ่งสู้ตายแล้ว
10 โมงเช้า โอ้คนแต่ว่าเป็น70เนาะ
อืม ป้าถั่วสม มึงก็เอาถั่วเคี้ยวนะสม
แม่ว่าเอาตัวไหนเอาเทอย่าเฮ็ดใส่เอื้อยติลูก
เมื่อไหร่จะไป
บัดสีจับ
มึงนะ
บ่ได้กินหอดขาวเลยจะต้องบอกมัน
กินได้กับควงตาย
ไปลงมาลงกับน้ำมันแล้ว
เอาสมกูมางัดก่อน
ไปก็พาไปที่เพราะว่า
แม่มีโทรศัพท์ใช่ไหม
มีแต่
เอาลูกศิษย์ให้ท่านแม่ ให้ได้จอลูกศิษย์กัน
สิ่งนะ อุ้ย
เฮ้ยไปจับเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีตอนลูกศิษย์ด้วยนะ
โอ้ยนั่นน่ะก็อยากหอมมันบอก
เฮ้ยกินข้าวเปียกอิ่มกูแห้งเฮ้ย
เจ้าข้าวเปียกมาซะเฮ้ย
จ่อยแว่ฮะ
แม่
เบิ่งแม่เบิ่งก่อน
บ่ได้นะ
เปียว
แม่
เปียว
แว่ห้านถึกหมองนี่ร้องพาแว่ก็ได้
เบิ่งให้น้องเบิ่ง
เซลล์ตอนสิ
ได้แหละเกิดนะ
พี่โบนะเบหากินไปเจ้าแม่
ไปหากินผู้สาวเขาบ่ได้กินซ้ำก๋วยเตี๋ยวนะเพิ่นนั่นข้าวเปียกนะโอ้ย อิ่มแล้วแหละสักคะแนนนะ
วะ
โอ้นะ
กินอีกป้า
อีหมูได้ซะชุ
กินเติมกำลัง
บ่กินบ่อีหมูนะ
จงว่ามัน
เติมกำลัง ยังอยู่ยังขึ้นเลย ของไหมครับ บอกให้น้องกินนะ
น่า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 มันกินได้วัฒนธรรมนี่นะ
สติง ร้อยกินได้
บ่แล้ว
บ่สติงกินไม่ได้ไอ้ทองอีร้อยนะ
เป็ดพลอยหมูแล้วเอามาให้ลูกกินให้ลูกอยู่ขาคอ
กินบ่ได้ได้หน่อยสติง ป้าเดียวกันจับจุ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 บได้เลย
กิน แกมันไม่เห็นค่ะ
ทำกัน88ลังคนน้องไอ้เบิ้งเบ็ดเฮานะที่88ลัง300ลังเจ้า
ของเงิน
กูบ่ได้ร้อยได้
หัวหน้านะคนให้120
อืม
670อะไรจำกันเบิด
เอาแต่30เอา30ได้40
เจ็บ
แซ่บบ่ เออแซ่บมากิน แซ่บบ่
เจ็บ
เป็นได้ชม
กิน ใช่ปะ กิน กิน
ชิมเอามาชิม โอเคแซ่บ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 
มา
แล้วอยู่น้ำเอื่อยบ่มัน แล้วบ่ได้ดื้อบ่
กูมึงกระดักน้องงอไปนู่น อยู่แล้วลักบ่วงเข้าไปนะ
แล้วอีละเฉอเอื่อยบ่ กินดีๆหยกอะไรนั่นน่ะ
แม่ มันเข้าไปเด็กจะทำเบ็ดมือ เข้าไปให้
มาหน้าเฮยย่อหวนอยู่อัดไปเลย
มีแต่เบิ่งกินน้ำมันเบิ่งนั่นนี่ดีนะ
เอาคนกินเอาคนอ่ะ
แล้วก็ไปเด็ก
อย่าเห็ดกะเอื้อยเอื้อยกินมาอย่าเห็ดกะเอื้อย
มา
ได้กินยังกะกินหอดเด้อย่าหอบมาให้เด้ว่ะ เขา
กินแต่เช้าเนาะ
แล้วอยู่เนี่ยกินเขาเอามาให้กินน้ำเคี้ยวโอ้โถซุยสองแพ็ค
กินแต่เช้าเนาะ ว้า
สไปแพ็คหนึ่งโค้กแพ็คหนึ่ง
ป่า
เออมันเป็น ทำเดียวกันได้มามามา
ต้องกินข้าวโอ้โอ้กินข้าวบ่ กินข้าวจี่บ่
อุ้ยแม่
ผัก บอกกับมึงเนี่ย
แม่ น้ำนี้ก็มาเค็มแท้
เอา จะปากลูก
มันเอ็มลูกมันเอ็ม
เจ็บ
หืม
เจ็บ
เค็ม อีเราบ่กินเราก็เค็มบ่
เบิด
น้ำขอนก้มมันจะไม่เค็ม
ตักเค็ม
ผักนะ
เดี๋ยวมันเบิดเท่านั้น รำคาญเด้ น้อยเดียวนี่
ไง ตัวจิ้ม
บ่ซิม ให้สุกี้ซิมแหน่ อันนั้นนะมันก็อยากคานมาอยากซิมคืออย่างนี้ อยากซิมบ่ ป้ามันไปเล่นมันก็กินนั่นแหละ ค่ำก็เกิน ค่ำเข้าก็ ไป ไป เราสิไปใส่ลูก มื้ออื่นเขาจ้างมัดจ้างคน
อย่ารู้มันละ กิน กิน อีแม่เจ้าน้ำมันกินนมดีกว่า ไอ้ลูกอะ
มันได้กินข้าว มันกินข้าว มันอยู่ท้อง ให้เขาไปกินขนม เอามาพานะ ไว้อาหารน้ำมา
ให้กินนมก็กิน
มันอยู่ท้อง มันเขากิน มันเขา จี จีลอยอยู่ไสเนาะ พ้นไปแล้วพอชม จีลอยอยู่ไสซะ
ฮะ
มาแล้วลืมไป
เออ
ต้องมาอัก
อุ้ย คอยแม่ปุ๊บ ผมนั่งกันเลยเปลี่ยนตัวลง
เฮ้ย สกอตเล็กในห้องนั่นแน่กูว่า
แม่สิบักใส่แล้วนะ
กระทู้มันเกลี้ยง แต่ถ้าได้ก็คือเก่า คันทูบ่เกลี้ยง ถ้าได้มันขาเสื้อจะซื้อมาเลยจะเกลี้ยง
กูบ่ได้เว้าพื้นว่ามักหรือบ่มัก กูเว้าพื้นว่ามันเกลี้ยง
มา มา มึงหมดนะ เบิ่งหมดมาให้น้องลินนะ หมดมา มา มาน้องลินมา น้องลินนะลูกนะ
อีพ่อได้ยังมาตอนมื้อนี้นะ
จักลุงกับบอกว่าเอาเงินให้น้องแม่ ยังมันจะซื้อเครื่องมาต้อนลูกมัน เป็นมาซื้อหมากบัวกับเขียว น้ำมัน
โดย
แล้วก็เอาเงินหา
ซื้อเงินไป 50,000 มาซื้อน้ำมาต้อนลูกแม่ว่ะ จักได้ยังมาให้ลูก
กินน้ำก่อน
กิน กิน คนเด้ ใครก็บ่มีงานเนาะ ใครก็
เนี่ย
เดียวเขา โดย น้ำมันเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว เห็นบ่
ดีกว่านี้
กินข้าว
จบ ก็บ่จับมันนะ
น้องกินข้าวกี่ร้อยมื้อนี้
ถั่วพาหลับ
บักถั่วเอามาแต่หันแล้ว อย่าเฮ็ดเกิบอ้ายนะ แม่ใหญ่คือบ่ฮ้อง แม่ใหญ่คือมาสดนะแม่ใหญ่ สดข้าวปุ้นแม่ใหญ่ สดข้าวปุ้น
อิ่ม อิ่มบ่ พี่น้อง น้องชมอิ่มแล้ว สิได้ไปก่อนเด้อ ของกินอยู่ลุ่มก่อน โอ้ย จำยาก
รีบเลย
ยายงัดต่อพี่น้อง
เอา 30 ว่ะ เอา 30 ว่ะ อันเพิ่นนั่นเขาเพิ่นน่ะเด็กน้อยเมือ เพิ่นน่ะเด็กน้อยบ่เอาเพิ่นน่ะ กับอีหวานกับเด็กน้อยเขาก็เมือเบิด ยังผู้ใหญ่ แค่นั้นมึงไวๆ เด้อเฮ้ย กูบ่ได้ย้านว่ะ ไล่หนีกูก็ซูซี่ลง <laughs> หัวแล้วเพิ่นก็บ่ได้ย้านว่ะ ไล่กูหนีกูก็ซูซี่ลงว่ะ ย่อข้าวให้ย่ากินแล้วก็มานั่งกินข้าวปุ้น กินเบิดสี่จับกินข้าวปุ้นกับอีว่า ไปเขาล้างถ้วยมาล้างเด้อว่ะ
ล้างถ้วยหมูเมื่อไหร่
มันก็จนแหละ มันก็ได้ออก เก็บเขาขึ้นมาตะเกียบเขา มันก็ออกไปกินข้าวปุ้น ไปกินข้าวปุ้นนะอีว่า เข้มได้ยายนั่น
เป็นยังจะเฮ็ดเข้มแท้
บ่เปลืองเลย
เรือลายจะได้นำข้าวปุ้นของไผก็ห่อเอา ก็เอา เอาหยังลูก สุกี้นี่ มาเฮ็ดหยังสุกี้น่ะ
ยังอันนี้ปลาหมกเผ็ด อ้าว ไผสิกินนำบัดนี้ กูบ่ได้กินหมดเลย กูสดมาหน่อย
เฮานี่แหละ
กิน อ้าว ใส่น้ำลายแต่บ่แม่นมันสิเค็มบ่
เอากินสิ
โอ้
ซีนไม่ใส่มัน
กินไม่กิน อยากแล้วว่าจอยมาสิโตบอกเลย
ซื้อหยังก็กินหยังก็พอ
เดี๋ยวซื้อแล้วว่าเนาะ ว่าจะกินแต่น้ำมัน สูบสิกะเค็ม
โอ้ย จ้างมัดจ้างคนสิปั่นเลยตอนแรก
ไปสิไป
เป็นไงเขาหมด
จ้างอะไร
จักแล้ว
มึงคือบ่ถามแล้วน่ะ
บ่ได้ถาม
อื่นนี่
เออ
ทางเหนือ
ถามมาเลยก็ไปมัดไปคนน่ะ
หลายคนนะเขาจะไปให้กันเขา
เออ
มาถามกันหลายคนน่ะ คิดว่าหลายคนน่ะก็เลยบ่ไปดอก มันหลายคนน่ะ หัวซักเลยนะแม่
เนี่ยบ่ได้มัดบ่แม่
หือ
บ่ได้มัดบ่แม่
โอ้ย ว่ามันก็เกี่ยว
คือว่าปกครองอยู่มา
เพราะเขาเกี่ยวมื้ออื่นแห้งอยู่แล้ว ของมันบ่ได้หลาย ของเขาบ่ได้ใส่กำหลาย สองสามกำ สองสามกำ
ยังถุงเดียวกันยังบ่ทันชุกง่ายที่ถุงนั่นเธอคือว่าและกะอันเดียวกัน ก็จะดำตำลังซื่อๆหน้าเรา
เกี่ยวภูเขาโอ้ยมือโพงจนเบิด
แซ่บอยู่แม่
เอาเพื่อนแล้วกูบัด
อีแม่พอดี
ไปเกี่ยวข่าวพี่น้องมือเดียวแล้วหดสองถงยิงหลับเฮาหอบของอยู่ของกินมาเพียบ ไปบ่อน
แม่ยายเงื้องย่ำบ่ได้
นี่ยนี่
น้อยมึงได้หรือเปล่าของกิน
รับนี่
เพราะมึงบ่บอกว่าหายังบ่ทันได้
เอาได้ของกินนะมึงได้หรือเปล่า ทุกอย่างมึงเอาไปมึงเอาไปให้ไผมึงเอามึงเองวะโอ้เอาไปให้แม่ยายว่าแม่ยายจะเอาของกินมือให้พ่อใหญ่วะอ๋อมาเฮ็ดนี่
โอ้ยมือบายไปแล้วละเอียดนี่กะ อันนี้ใหม่ก็บ่
สิจำลำดุปูนปลาเนี่ย
ไปก็เด้อพี่น้องเด้อพอๆกันมาอย่าเอาใส่ได้อบ่กินได้คันบนปลาใส่นะ
เฮ้ยกูจะเอาตัง
เออตักใส่บนปลาโลดบ่ต้องเอาบนปลาใส่หันไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยิงเรียบว่าแซ่บ
สิ้นรูปบ่แรง ยังต่อวะ